ใบมะขามอ่อน ต้มแล้วก็รินน้ำออกทิ้งก่อนสักหน่อยนะคะ ดองปลาแดกใส่ พริกใส่เป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวคนแก่กินไม่ได้ใส่ลงไปเป็นเม็ดเลย ใครชอบเผ็ดก็กินพริกเป็นลูก ใส่ผัก ผักอีตู ผักอิเลิศ ผักติ้ว แล้วก็ใบมะขามอ่อน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ จ้า